บ้านเมืองเราเฮฮาปาร์ตี้
เออ ไม่เป็นไรฮาฮาปาร์ตี้อย่างเงี้ยแหละ
แล้วเดี๋ยวนี้ทำตัวลำบากนะทำไม
เออ
วันไอ้เรื่องนักศึกษามาชูสามนิ้วอ่ะเออ
นะ
วันนั้นกูไปนั่งกินเหล้ากับพวกกูไง
ทำไม
กูก็นั่งกินเสร็จโซดาหมด
เออ
กูบอกน้องน้อง เอาโซดาสามขวดกูก็ยกอย่างเงี้ยไอสัตว์ตำรวจรวบกูเลย
นะ
หาว่ากูต่อต้านรัฐบาลไอ้เหี้ยกูจะสั่งโซดา
ผิดที่ผิดเวลา
ไม่ใช่มึงมึงไม่บอกเขาหรอ
ฮะ
เออ
บอกอย่างนี้ไม่ใช่เขาบอกลูกเสือ
เออ
เออขอสามนิ้วสามนิ้วอย่างนี้ได้ไหมสาม
เออ
นะ
นิ้วสามนิ้ว
สามนิ้วได้อย่างเงี้ย
เออสามนิ้วอย่างนี้นะ
เออเนี่ยสามนิ้ว
วันหลังจะสั่งโซดาก็สั่งสามนิ้วอย่างนี้
เออ
สั่งไงนะ
สามนิ้วอย่างนี้
ไอ้เหี้ยมึงนี่ทำให้ประเทศไทยวุ่นวายนะไอ้เหี้ย
แต่แต่ถ้ามึงไม่อยากโดนจับมึงสั่งนิ้วเดียว
ทำไม ยังไงวะ
อย่างงี้
อุ้ย ร้องเพลงให้ฟังดีกว่าท่านอยากฟังเพลงร้องเพลงให้ฟังดีกว่า
อ่าได้ ฟังนะครับ เจนค่ะเจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ ตู่ค่ะหนูชื่อตู่มากับป้อมแล้วก็มากับป๊อก
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาร้องเมาคีล่าสัตว์แล้วว่า
เฮ้ย ร้องไงเมาคีล่าสัตว์ร้องไง
ไอ้นายกเต้นนายกเต้นเออ
อ่ะมึงร้องไงเมาคีล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เดี๋ยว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 ไอ้ไอ้นี่มันเต้นเหรอ
เต้น
กูนึกว่าทำกายภาพบำบัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวจริงก็คล่องตัวปลอมก็คล่อง
อ่ะร้องร้องดิ
อะไรวะ อะไรกัน
ออกไป
ฮะ
ไอ้มาอะไรกันวะนักหนาวะมากัน
ทุกพื้นที่
ไม่เอา
เอาทุกพื้นที่เลย มาทุกที่เลย
ออกไป ไม่เอาพี่น้องครับเราจะไม่ทน ขอให้จบที่รุ่นเรานะครับพี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
ไม่ต้องยุ่งมึงมากับเขาเลยไม่ต้องยุ่งกับเขา
เฮ้ย เหรอ
พี่น้องสู้ไม่สู้
สู้
ทำไมถึงสู้
กินไวอาก้า
ไอ้เหี้ย
มันถามกูอะ
ไม่ต้องยุ่งกับมันดิ
เราต้องต่อสู้ต่อไปต่อไปนี้เราจะสู้แบบมหาหิง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาเรียกอหิงสา มหาหิงยาทาท้องเด็ก
เราจะไม่ทนเราจะไม่ทนเราจะไม่ทนอีกต่อไปเราจะไม่ทน
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ
เราจะไม่ทน เราจะไม่ทน
เดี๋ยว มึงจะไม่ทนอะไรวะมึงจะไม่ทนลุงเหรอ
กูจะไม่ทน
ไม่ทนอะไรวะ
เมีย
ไอ้
อ๋อไม่ทนเมีย
ทำไม
ทะเลาะกันทุกวันเลย
กูก็ไม่ทน
ทำไม
เพราะเมียเรายิ่งอยู่ยิ่งเข้าตำรา
ตำราอะไร
แก่ง่ายตายยากกินจุดูเหมือนหมานอนตะแคงแล้วนมแห้งแตกลายงา งาเป็นของเราเงินเป็นของมัน
เมียนะ
เออกลับบ้านตีหนึ่งที่สองพูดอยู่คำเดียว
พูดว่า
เอาเงินกูมา เออแล้วเมียเรายิ่งอยู่ยิ่งโง่นะ
เมียนะ
เออ
ยิ่งอยู่ยิ่งโง่ไง
เห็นเป็ดเรียกเป็ดไหม
ก็เป็ด
เห็นไก่เรียกไก่ไหม
ก็ถูก
นี่เห็นผัวแท้ๆเรียกไอ้เหี้ย เรียกไปได้ยังไงบ้าเปล่า
ทำตัวเขาเห็นเอง
เออไม่ไหวละ อะไรวะ
ประกาศ ประกาศ ประกาศฉบับที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แถลงการ
จากกลุ่มนักศึกษาความอดอยากในกรุงเทพ โปรดฟังแถลงการ
อ่าฮะ
ตรวจบ่อนไม่เจอกล้อง ตรวจซ่องไม่เจอโสเพณี
เออ
ตรวจเฟอร์รารี่ไม่เร็วเกินอัตรา
เออ
ตรวจนาฬิกาไม่เจอผิด
อืม
ตรวจมลพิษไม่เจอควันดำ
ครับ
ตรวจคดีเสือดำไม่อยู่ในเหตุการณ์
โอ้
ตรวจสอบรัฐบาลไม่เจอความห่วย
อืม
ตรวจสอบใบหวยไม่เจอเกินราคา โอ้อนิจจาประเทศกูมีเยี่ยม
เอามีคอนเสิร์ตด้วยเหรอวะ